คลิปนี้ขออนุญาตสอบถามนะคะพี่น้อง นาปังกับนาปีเนี่ยมันแตกต่างกันหว่างใดพี่น้อง ทำไมนาปังเกี่ยว 500 นาปีเกี่ยว 600 เอ้า เราก็งงนะคะ ส่วนมากเราไม่ได้ค่อยออกงานนาปังนะคะพี่น้อง เราก็งง ทำไมตัดราคาลงถูกกว่านาปีนะคะ ทำไมเอาแค่ 500 ทำไมไม่คิด 600 เหมือนนาปีนะคะ นาปีบางเจ้าก็ 500 นะคะพี่น้อง บางเจ้าก็ 500 บางเจ้าก็ 600 แก่ฟรีนะคะ แต่สำหรับคันเรานะคะพี่น้อง สำหรับคันเราก็จะ 600 คิดค่าส่งตามเที่ยวนะคะ บางเจ้าเขา 600 คิดค่าส่งนำพี่น้อง ส่งฟรีเนาะ 600 ส่งฟรี สำหรับส่วนตัวเรานะคะพี่น้อง ออกรถมือสองมาเนาะ ออกมือสองมานะคะพี่น้อง เกี่ยวไร่ 600 นะ ค่าส่งคิดตามเที่ยวนะคะพี่น้อง คิดออกแล้ว คิดบวกลบคูณหารออกมาแล้ว ยอดรวมๆ อ่ะ ก็ได้ 790 ไร่นะคะ เป็นเงินก็ 400,000 กว่าบาทนะคะ 400,000 กว่าบาท สิมาเว้ามันฟังบัดนี้ หนึ่ง ค่าน้ำมันค่ะ คนขับไม่ได้จ้าง คนเกี่ยวริมไม่ได้จ้าง ลูกน้องขับรถบ่ได้จ้างพี่น้อง หนึ่ง หักแค่ค่าน้ำมัน ค่าสึกหรอ ค่าอาหารก็บ่ได้หักนะพี่น้อง หักรวมๆ กันออกแล้ว เหลือประมาณ 150,000 นะคะพี่น้อง เหลือประมาณ 150,000 150,000 บัดทีนี้ คนที่จ้างลูกน้องนี่ ได้อยู่บ่พี่น้อง ขอได้สอบถามนะคะ คลิปนี้ คนที่จ้างลูกน้องนี่จะเหลือประมาณเท่าไหร่นะคะ อันนี้คือเราออกมือสองมานะคะพี่น้อง กะแบบแชร์ประสบการณ์แบบเรื่องจริงนะคะ เรื่องจริง บ่ได้ขี้ตั๋วพี่น้อง อันนี้กะค่าแรงสามคนนะคะ ไปกันสามคนพ่อแม่ลูกนะคะ หักอะไรออกแล้ว ยังไม่หักค่าอาหารนะคะพี่น้อง แล้วก็ไม่มีนายหน้าด้วยนะคะ ได้ 790 ไร่ หักอะไรออกแล้ว หักทุกอย่างนะคะพี่น้อง แต่ไม่มีค่าคนขับ ไม่มีค่าคนเกี่ยวริมนะคะ หักอะไรออกแล้วเหลือ 150,000 พี่ๆ ท่านใดมีประสบการณ์กะซอยแชร์ แล้วกะซอยเว้าปันกันฟังเนาะพี่น้องเนาะ